เอ้ยสวัสดีเบิร์ดสุภูสุคน
สวัสดีครับ
มามาแซ่บๆน้องกันพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ นี่ผักกับผักแก้มเขาก็สิมีแบบผักบุ้งผักกาดสลัดหน่อยนึงแล้วก็มีมะระขี้นก
ที่สำคัญดู
มามาพี่น้องก่อนสิลงมือก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวทองได้เด้อ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ลุย คำแรกแหกหมานนี่สดเลยนี่ซกเล็กพี่น้องเอ้ย
เอาเลย เลยพี่น้อง คำแรกแขกมัน
ซกเล็กเนื้อ อืม
เนื้อเด้งเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม อืม อืม
สกเด็ดขั้นบ้านข่อยมันก็แบบลาบเลือด
อืม แซ่บ มันหนูกินข้าว ว่าบ่รู้เรื่องมันเป็นพม่าพี่น้อง นี่หยังน่ะ
ยามันขม
มันกินมาละก็ยานมันขม มันขมอยู่ซะ ขมเป็นยา อืม อืม แซ่บ
อือหือ
อืม
ขม
อืม ผักกาดมันบ่ได้ใหญ่นะ เพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติ
ผักบุ้งพี่น้อง
ผักอินทรีย์ ไร้สารพิษ ผักบุ้ง
แรงจัด
อืม เสียดายมันบ่มีตับพี่น้องเอ้ยถ้ามีตับนี่แฮ่งสิหวานจั่วๆเด้อ
ตอนนี้ก็ยังหวานเจี๊ยบอยู่เลย
อืม อันนี้มีแต่เนื้อกับไอ้คะน้าหน่อยหนึ่ง
เราขาดไปอย่างหนึ่งนะเนี่ย
หืม
เราขาดไปอย่างหนึ่ง
อิหยังล่ะ
ลูกโดด
เออว่ะ โอ้ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมลูกโดด
กินจนสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าอยู่
ว่าอยู่มันขาดไปอย่างหนึ่ง
อืม อืม
คือสิบ่ทันพี่น้อง
มาละ
กินจน
คำใหญ่ๆไปเลย
กินจนเพลิน
อืม
ลืมสิ่งสำคัญ
แต่ประเทศไทยมันเจริญหลาย ยอมรับ มัก ตามหนทางนะโอ้ยไปแบบบ่มีคุ้มบ่มีหลุมบ่มีบ่
แบบว่าคือแบบ ไผบ่จักไปนี่แม่น งงตึบมึนเลยแบบบ่จักทางมา
แม่น มันหลาย ขนาดไปไอ้ไปไร่ไปนานะอย่างเทคอนกรีตคิดเบิ่งได้เท่านั้นแหละพี่น้อง
ความเจริญ
บ้านข้อยนี่โอ๊ย ขนาดในเมืองแท้ๆนี่
ยังมี
ไงก้ม เออ
<laughs> ทางดินแดงเนาะ
เออไงก้มคันยามฝนนี่ไปบ่ได้
เป็นหยังไปบ่ได้
เอ้า ขี้ตมเป็นหลุมเป็นบ่อนี่แหล้ว
อ้อ <chuckles>
อีหลีตั่ว
บ่แม่นแต่ขี้ตมเดะมีดินหลากนำ
อืม
ดินเหนียว
เฉพาะในเมืองน่ะโอเคอยู่
แม่นชนบทนี่แม่นจะไปลำบากแหน่
ขนาด ออกจากเมืองประมาณ กิโล2กิโลนี่ก็ บ่อยากพรรณนาเลยพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ
เป็นข้อเปรียบเทียบ
เป็นจั่งใดน่ะ แซ่บบ่
แซ่บกินจนเพลินสิเบิดล่ะ
อืมโอ้คักพี่น้อง เพราะว่าลูกชายก็มาเที่ยวมาเล่นซื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอก เพราะว่ายังคาเรียนอยู่
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเดินทาง
อืม
เป็นการเดินทางกลับประเทศ ภูมิประเทศเราเนาะ
ตั้งแต่เข้าเรียน2ปีนี่บ่ทันได้พักเลยแม่นบ่บ่ทันหยุดเนาะ
แม่น แม่นอยู่เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเขาก็เรียนต่อเลย
อืม เรียนต่อเลย
แบบบ่พักให้
เพราะว่าเขาหยุดให้แค่เดือนเดียว
แม่น เพราะว่าเราเสังหว่างต้นเดือนหก
สอบ
แม่นเออเราสอบเสังหว่างต้นเดือนหก
แต่ว่า เจ้าเรียนคณะใดหรือว่าอิหยัง
เรียนคณะ เศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจหรือว่าการคุ้มครองสาขาการคุ้มครอง
อ๋อ แม่นติ
แม่นเพราะว่าเขาเปลี่ยนจาก บริหารธุรกิจมาเป็นการคุ้มครอง
ลูกชายนี่ยังเรียนแบบอันนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ว่าง่ายๆ กำลังเข้าไปเรียนชั้นปริญญาตรีเนาะ
แม่น เข้ามหาลัย
มหาลัย ปริญญาตรี แต่ว่าได้ครึ่งทางแล้ว อีก 2 ปีก็สบายใจแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็ยังหนักใจอยู่
<coughs>
ยังดันๆ กันไปอยู่ ประคองกันไป เบิดแล้วเด้
คำสุดท้ายพี่น้อง ก่อนจะลา
อ่ะ ผักบุ้งคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง ซกเล็ก
ใจอยากเอาถ้วยมายกซดเลย
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย
แม่น
จังซี่แหละ ของแซ่บอยู่ที่ผู้มัก
ของมักมันอยู่กับผู้แซ่บ
เบิดเกลี้ยงแต๊บพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยกดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อเนาะ เอา ขอขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวทองเนาะ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสองพ่อลูกเฮาสองคนก็สิอำลาพาจาก เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
แม่นแล้ว
สำบายดี
สำบายดี